จะซื้อรถทั้งทีนะคะ แล้วก็อยากจะซื้อรุ่นใหม่เอี่ยมถูกไหมคะ เซลล์ก็เชียร์นะดีสารพัดดี อะไหล่ฟรีซ่อมฟรี ถ้าเกิดว่าปีแรกนะไม่มีการซ่อมก็โชคดีไปค่ะ แต่ถ้าเกิดได้ซ่อมนะจะต้องมีลุ้นกันเลยค่ะ ว่าจะต้องรออะไรนานเท่าไหร่ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีลูกค้าโทรมาปรึกษา2เคสติดกันเลย พอซักไปซักมาอ่ะซ่อม 6 เดือนเลยเหรอคะรถล้ออะไรหรือเปล่า เป็นอะไหล่นอกหรือเปล่าคะ ไม่ทราบว่าเป็นรถรุ่นใหม่เอี่ยมเลยหรือเปล่าคะอ๋อ เป็นรถรุ่นใหม่นี่เองลำบากนะคะไม่มีรถใช้นะ แต่ว่างวดรถก็ต้องส่งทุกเดือนทุกเดือน ลูกค้าน่ะเล่าให้ฟังว่าอะไรอะสั่งเข้ามาแล้ว แต่มันใช้ไม่ได้ค่ะเลยต้องสั่งเข้ามาใหม่ เราคิดแบบชาวบ้านนะ เอ๊ะ ทางนู้นเนี่ยเขาสั่งอะไรมาทางเรือหรือทางแอร์ทางเครื่องบินนะคะ ถ้ามาเรือก็ประมาณเดือนครึ่งนะคะ ถ้ามาทางแอร์หรือทางเครื่องบินก็ 7 วัน ดูๆแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยน่าจะมาทางเรือหรือเปล่าทำไมมันนานขนาดนี้ อะไรเนี่ยสั่งมาแล้วใช้ไม่ได้ มันเป็นความผิดของลูกค้าและจะต้องรอนานนานนานทำไมนะต้องให้ลูกค้าลำบากนะคะ ไม่มีรถใช้นะ ไม่มีรถไปทำงานส่งลูกไปโรงเรียนเป็นหลานล้านะคะ พาพ่อแม่ไปทานข้าว และที่สำคัญนะเสียสุขภาพจิตอีกต่างหากต่อไปนะคะ ถ้าเกิดมีการเอารถเขาซ่อมมาจะต้องถามติดตามการซ่อมอย่าให้พลาด ถ้าจะต้องมีการรออะไรนะคะ ก็ต้องถามนะว่ามาทางเรือหรือทางแอร์ เราจะได้พิจารณานะถ้าเกิดว่าค่าใช้จ่ายไม่แพงแล้วก็จ่ายค่าแอร์ให้เข้ามาเร็วๆ ก็ลองปรึกษานายหน้าตัวแทนนะช่วยกันคิดนะว่าทำไงเนี่ยจะได้อะไรเนี่ยมาเร็วๆ ไม่ต้องรอนานในค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม งานประกันภัยรถยนต์เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องดูแลตลอดนะสัญญา 365 วัน ที่ได้รับความคุ้มครองตามกรมธรรม์ไม่ต้องไปเกรงใจนะคะนายหน้าตัวแทน เคสนี้นะคะมาปรึกษาค่าขาดประโยชน์ในการใช้รถก็ให้คำปรึกษาไปนะคะเบื้องต้นนะประกันก็จะจ่ายตามวันที่ซ่อมจริงนะคะเขาไม่นับวันรออะไร มาปรึกษาพี่จิ๋มนะตอนจบเรื่องแล้วนะตอนซ่อมเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะมันมาแก้ตอนท้ายอะค่ะจำไว้นะคะ นายหน้ามีไว้ให้ปรึกษาค่ะ ไม่ได้มีไว้หาเบี้ยถูกอย่างเดียวค่ะ